วันนี้เรามาชิงอะไรครับคุณใบเฟิร์น
ในสาขานักแสดงค่ะ
เออ
เป็นไงบ้างเราก็กวาดมาทุกสถาบันแล้วเหมือนกัน
ก็ ดีใจค่ะขอบคุณสำหรับโอกาสค่ะ
จริงๆมันกดดันไหมใบเฟิร์นพอได้รางวัลหนึ่งรางวัลคนก็คาดหวังนู่นนี่นั่น
อาจจะไม่ได้กดดันแต่ว่าเป็นดีใจและขอบคุณมากกว่าค่ะในทุกครั้งที่ได้เลย
อย่างหลายคนบอกว่าแบบถ้ามีชื่อเฟิร์นชิงก็ไม่ต้อง
ไม่ต้องหวังเพราะว่าเฟิร์นปังหมด
เออ
ไม่จริงไม่จริงค่ะก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไป
เออ อ่ามีรางวัลอะไรที่อยากได้แล้วยังไม่ได้ไหมคะ
ค่ะ จริงๆก็อยากได้หมดค่ะ แต่ว่าก็ได้แค่ไหนก็ดีใจแค่นั้นค่ะ
อ่ารางวัลเสียงทองอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
เซ็นห้องตัดตกมาได้เลยค่ะ
ไม่ชิงสาขานี้เหรอ
ตกรอบแรกค่ะ
เอาไม่
ไม่รับชิงค่ะ
เออ
ทำไมอะเราเซ็ง
กรรมการบอกไม่ไหวเลย
ไม่เวลาเรา
ลองเพลงประกอบละครไม่เอาเลยเหรอ
ไม่เคยได้เลยค่ะ
มันทำให้เวลาได้รางวัลเสร็จแล้วบทต่อไปเข้ามาคนก็จะคาดหวังว่ามันจะต้องแรงขึ้นมันจะต้อง impact มากขึ้น
ไม่แน่ใจหนูรับงานตามคิวตามวาระโอกาสทั่วไปเลยค่ะแล้วก็ตามบทที่อยากเล่นไม่ได้ซีเรียสว่าต้องแรงขึ้นหรืออะไรเลย
แรงสิได้ข่าวเรื่องล่าสุดก็แรง
ใช่เรื่องล่าสุด
เอ้ ย
เรื่องไหนนะ ปากสั่นจริงเหรอพี่รุ้
ใช่ใช่เรื่อง
เรื่องไหน
เรื่องที่ต้องไป
ล่าสุด
นะ
เรื่องที่ต้องไปถ่ายต่างจังหวัด
ที่ต้องเจอ
รู้จริงหรือเปล่าแน่จริงพูดชื่อเรื่องเลย
เออ
พูดไปแล้ว
ที่ไปถ่ายกับ
พูดแล้วถ้าเฟิร์น
แล้วพี่พูดนักแสดงร่วมรุ่นใหญ่คนหนึ่งที่เล่นกับเรา
เออ
เออ
ลองตัวย่อมาก่อน
จะสู้หรือเปล่า
อ่ะพี่โน
นอ
นบสก
งงไปเลย
นอ ใคร
อันนี้ไม่รู้จริงเลยลูกแก
ไม่รู้จริง
อ๋อเหรอ
ใหญ่รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
ใช่แล้ว
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง
มากฝีมือ
นอปอ
บอ
บสก
นอ
ลูกสอง
น บสก
ลูกสองสามีหนึ่ง
ๆว้ายใครเนี่ย
ใคร
ใครอ่ะ
แป๊บนึงอันนั้นก็ไม่เนียนเหมือนกัน
อยากแพนกล้องไปมากเลยป่ะ
อันนั้นรู้หรือไม่รู้
เออเนี่ยอยากแพนกล้องไปมากเลยอะ
อันนั้นรู้หรือไม่รู้
เรารู้นางอาจจะยังไม่รู้
อ๋อ โอ
ค่ะ
เค แล้วแฝดล่ะ
เราจะไม่พูดอะไรที่มันเป็นไปแล้วเราไม่พูดอะไรเลย
เออ
เป็นไงบ้างพอมันคนคาดหวังว่ามันต้องแรงมากขึ้นเฟิร์นต้องเตรียมตัวเตรียมใจหรือว่ายังไง
ใครคาดหวังว่าแรง
หมายถึง พี่หมายถึงแค่บทละครพี่ไม่ได้ระบุว่าเรื่องสอง
อ๋อ
เออ
นั่นเอ้ยไม่ใช่อะไรเงี้ย
โอเคค่ะก็เข้าใจว่าคนอาจจะคาดหวังว่าอยากเล่นแรงขึ้นแต่คนรู้สึกว่าคนก็มีหลากหลายเนาะก็ยังรับอะไรที่เคยเล่นบ้างไม่เคยเล่นบ้างบางทีก็อยากลองอะไรใหม่ๆ
กังวลมาเล่นยังไงไม่ให้ดูแบบภาพเดิมที่เราเคย
จำไม่ได้
ก็แต่ก็ต้องยอมรับว่าคนมักจะได้บทที่แบบ character ฉูดฉาดอะไรเงี้ยค่ะก็ยังเรียน
อ่า
acting อยู่เสมอค่ะก็เอาบทหิ้วไปเรียนให้ครูสอนหาช่องเล่นอะไรเงี้ยใหม่ๆ
แต่เฟิร์นโชคดีเล่นบทแรงยังไงคนก็รู้สึกว่าไม่จำภาพนั้นมาในชีวิตจริง
อาจจะเป็นพื้นฐานชีวิตจริงตลกค่ะ อาจจะไม่ค่อยเหมือนในละคร
อ๋อเราก็เลยรับเรื่องเล่นที่แบบดราม่าแล้วแบบ
โวยวายเต็มที่ค่ะคนตลกส่วนใหญ่
แต่พอมาเล่นตลกจริงๆแล้ว
คนไม่ดูค่ะแต่ชวนเล่นร้ายอยู่นั่น
เออ
อยากเล่นตลกนะคะฝากทุกคนด้วยอยากเล่น comedy ค่ะ
เราได้มาเราได้มา
ไม่เห็นมีใครชวนเลยนะคะ
แสดงว่าช่วงนี้เครียดเหรอคะเล่นแต่อะไรดราม่าดราม่า
ก็ไม่เครียดนะคะก็เล่นดราม่าก็จะ chill แล้วอ่ะ
อ๋อ
แล้วหลอกถามมานี่
เออเออ
เพราะเรื่องที่รับไว้ก็ดราม่าหมดเนี่ย
นั่นแน่ รู้ลึกรู้จริง
อ่ะแสดงว่าถูก
ก็ไม่ได้บอกว่าถูก
และแรงด้วยนะคะ
ไม่รู้ไม่รู้ผมอุ๊ย
รีเมคด้วย
ไม่เล่นไม่พูดเดี๋ยวเขาจับได้
อ่า
อุ๊ย เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
รีเมค
รีเมค
ไม่ได้ยินหูขวาดับ
ไม่ได้ยินนะถามเมื่อกี้พูดอะไร
อย่าจับหู
เขาปรับเยอะเหรอ แต่โดยปกติเฟิร์นก็ไม่ได้เป็นคนแบบ
เขาปรับ เขาปรับเท่าไหร่เราไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว
คนอย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนก
หารแปดไง
ไม่หารไม่หารไม่หาร
หารแปดกำลังดีเลย
เขาปรับเยอะเหรอถึงแบบว่าเอ้ยเครียดเครียดมาก
ปรับเยอะค่ะ
ปรับเยอะ
ปรับเยอะจริงค่ะ
อุ้ย
เออ
ปรับเยอะเพราะเป็นเราหรือเปล่าเพราะว่าเป็นคนที่หลุดบ่อย
มีสัญญาเป็นตัวเลยค่ะ
หรอ
ไม่ได้เลย
อุ้ย
คือเซ็นไปแล้วด้วย
เซ็นไปแล้วเรียบร้อย
แต่มั่นใจว่าการกลับมาครั้งนี้ว้าว
ว้าว
ขอแค่มั่นใจว่าอย่าโดนปรับพอ
อ๋อ
แค่นั้นพอเลยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวมันจะไม่เหลือค่าตัวเหรอ่
ใช
อ่ะ
เอา
มาเข้าเรื่องนิดนึง
หมดแล้ว
เออ
อ๋อ
ยัง
ยังหมดแล้วยังไม่หมดแล้ว
โอเคค่ะ
นิดนึงเขาโยงเขาโยง
ให้ผ่อนคลาย
เขาโยง
อ๋อให้ผ่อน
ให้ผ่อนคลายก่อน
เมื่อกี้ให้ผ่อนคลายก่อน
คลาย นิสัยไม่ดีมาก
ให้ผ่อนคลายก่อนให้ผ่อนคลายก่อนอ่ะ
อ่ะ
ยัง
ล่าสุด
เขาบอกว่า
เอาสะดวกเฟิร์นเอาสะดวกเฟิร์น
เอาสะดวกเฟิร์นที่เฟิร์นตอบได้
มี คนไปพูดถึงในรายการหนึ่งแล้วหลายคนโยงว่าเป็นถึงเราพูดถึงเราแต่ที่จริงเขาก็แบบมีความเครียดเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้เอ่ยถึงเรา
คำถามกำกวมมากขอ
ทำไม
ไม่กล้าพูดชื่ออะกลัวแบบ
คนสรุปด้วยนะคะ
พูดชื่อไปเลย
นาย
อดีตอดีตเออ
อานายไปพูดในรายการเลย
เห็นค่ะได้เห็นรายการอยู่แต่ว่าแบบว่าไม่ได้ดูตัวเต็มอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
อืม
ก็คำถาม
ไม่คือ เขาก็โยงว่าสิ่งที่เขาพูดอ่ะ
เขาบอกว่าสอง
หมายถึงเรา
อืม
มันสื่อมาถึงเรา
เขาบอกว่าสองปี
หัวใจแตกสลาย
เขาไม่มีความสุขเลยเพราะว่าเขาคิดแต่เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่กับเรื่อง
เออแต่เท่าที่เฟิร์นได้เห็นเนาะเฟิร์นรู้สึกว่าแบบก็ เข้าใจเขาแบบเข้าใจมากๆค่ะเพราะรู้สึกว่าคนเราก็ต้องมีวิธี healing ของตัวเองเนาะเฟิร์นเห็นเฟิร์นก็เข้าใจมากๆตัวเฟิร์นเองก็ เคยไม่ไหวแต่สุดท้ายวันนึงมันก็ต้องไหวอะค่ะ
เฟิร์นกลางไหนลูกอืมอืม แต่ว่าเรายังไม่ได้เห็นบทสัมภาษณ์เขาใช่ไหม
เห็นคลิปที่ตัดมาเหมือนกัน
เออรู้สึกยังไงแอบตกใจไหมเพราะว่าหลายๆคนมองว่าคือเขาขั้นกับล้มกระดานชีวิตเลยเพราะว่าไปไม่ถูกเลยกับชีวิตที่เขาต้องเจอมา
อืมเฟิร์นไม่แน่ใจว่าโดยบริบทอะเขาหมายถึงเรื่องอะไรเนาะแต่สำหรับเฟิร์นเฟิร์นรู้สึกว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาสำหรับเฟิร์นมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีอะไรเลย
อืมอืมอืม อืมไม่งั้นย้อนกลับไปต่อของเฟิร์นที่เฟิร์นเคยผ่านรายการวันนี้เราผ่านตรงนั้นมาได้ยังไง
ผ่านมาได้ยัง เหรอคะ อย่างแรกอย่างที่เคยบอกทุกคนไปเฟิร์นว่าเฟิร์นมีผู้คนแน่นอนที่ดีกับเฟิร์นมากๆเนาะแล้วก็เฟิร์นเป็นคนรัก energy ตัวเองในวันนี้ที่เป็นแบบเนี้ยแล้วก็มีเหตุการณ์ชัดๆเลยคือเฟิร์นไปวัด แล้วมีคุณป้าที่เฟิร์นไม่รู้จัก กันมาก่อนวิ่งมากอดเฟิร์นแล้วเขาร้องไห้
ถือว่า
แล้วก็บอกให้เฟิร์นอ่ะสู้ๆแล้วก็อย่ายอมแพ้นะลูก
เออ
วันนั้นเฟิร์นเลยรู้สึกว่ามันมีคนที่เสียใจกับเรื่องเนี้ย
เออ
เยอะมากมากทั้งที่เขา
ไม่เอา
มันไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่เสียใจแตกสลายมันมีคนที่รักพวกเราแล้วก็เสียใจไปกับพวกเราเยอะเฟิร์นก็เลยรู้สึกว่าหลังจากวันนี้เฟิร์นจะ เป็นความสุขเพราะฉะนั้นเฟิร์นจะเริ่มกลับมาที่ตัวเองก่อนเลยจัดการตัวเองเป็นอย่างแรกแล้วก็เป็นความเข้มแข็งแล้วก็หลังจากนี้เวลาคนพูดหรือทำอะไรเฟิร์นอยากเป็นความสุขให้กับผู้คนมากกว่าเป็นความเสียใจ
แสดงว่าเฟิร์นก็ไม่คิดว่าคุณป้าคนนั้นเขาจะ
อินขนาดนั้น
มา support เราหรือว่าเขา
คือเฟิร์นพอรู้แหละว่ามีคนเสียใจไปกับพวกเราเยอะแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่มาถึงตัวคือครั้งนั้นอะไรเงี้ยเฟิร์นเลยตั้งใจไว้เลยว่าเฟิร์นจะ เป็นความสุข
แสดงว่านะวันนี้เราก็หวงแหน energy ของเราที่รู้สึกว่า นอกจาก boost ตัวเองแล้วก็อยากจะ boost ให้คนอื่น
ใช่คือมันเห็นความรักมากมายที่ได้รับเนาะเหมือนวันนั้นที่ขำอยู่แล้วคนเห็นแววตาพี่ๆแล้วแบบ
มันจะร้องไห้
มันขอบคุณนะคะแล้วมันก็รู้สึกว่าถ้าเลือกได้อะคนอยากให้พี่ๆแล้วก็ผู้คนที่รักคนหัวเราะแบบนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นขั้นแรกก็ถ้าถามวิธีการคือคนฮิวตัวเองให้ได้เร็วที่สุดโดยความรักแล้วก็ขอบคุณความรู้สึกดีๆที่ได้รับ
แสดงว่าเขารักเราไม่ใช่เพราะเราเป็นใบเฟิร์นรักเราเพราะเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน
ใช่แล้วมันแบบโอ๊ยอย่าทำน้ำตาคลอ ขอบคุณค่ะขอบคุณคือเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นขอบคุณทุกความรู้สึกที่ได้รับเพราะฉะนั้นเฟิร์นอยากตอบแทนกลับไปโดยความแบบ energy ที่มีความสุขให้กับทุกๆคน
แปลว่าสิ่งที่ผ่านมาถึงมันจะแย่หรือมันจะไอ้นี่แต่เราก็จะมีสิ่งดีๆอยู่
ใช่ค่ะเหมือนกับ ก็ก่อนจะไหวก็ไม่ไหวมาก่อนทุกคน
อืมแล้วมันมีความสุขของเราคืออะไรเฟิร์น
ความสุขของเฟิร์นเหรอคะได้ทำสิ่งที่รักใช้ชีวิตที่ง่ายๆแล้วก็อยากเป็นความสุขอะแม้เล็กๆน้อยๆก็อย่าทำอย่างนั้น <laughs> ก็อยากเป็นความสุขจริงๆค่ะมีแค่นั้นอะไรที่เป็นพลังงานดีๆให้กับ เรื่องที่ยากๆในชีวิตได้เฟิร์นก็ขอเป็นแค่สิ่งเล็กๆนั้นก็ได้
อืมคิดซะว่าเหมือนเราเป็นน้องน้ำความสดใส ที่ชม
น้องน้ำ
ไม่เป็นคนตลกแต่โดนหนังเครียดตลอด
ทั้งที่ฉันเป็นน้องน้ำอะ
จริงๆฉันเป็นคนตลก
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะน้องน้ำ
น้ำตาไหลใส่ ก็ดูนางสิ อินเสิร์ตนางไว้เลย
ถ่ายไปแล้ว
รายการ